ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมกำลังจะประกอบเครื่อง125นะครับ มีเทคนิค บางอย่างเล็กๆน้อยๆนะมาบอกเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็น125นะครับเครื่อง125เป็นชัก7นะครับ ชัก7ก้านฟอสรูทางน้ำมันเดิมนะครับเนี่ยครับ คือสามารถมีน้ำมันออกมาได้นะครับ น้ำมันเดิมนะครับแล้วทีนี้เวลาทำชักอันนี้ชัก7ก้านเป็นตัวนี้ครับก้านฟอส1x99ความยาว99คือจะสั้นกว่าก้านเวฟ125เดิมนะครับประมาณน่าจะมีหนึ่ง นะครับ สามารถทำชัก7ได้แล้วครอบ อันนี้ผมครอบได้ รถทำดันโลเนาะ ครอบไว้104นะครับครอบโต104นะครับ นะครับแล้วทีเนี้ยเวลาทำชักเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันชอบติดเกียร์ เนี่ยครับชอบติดเกียร์เนี่ยอันนี้ผมเจียร์ออกหลบมัน หลบช่วยมันนะครับ ถ้าเป็นก้านพวกก้าน2จังหวะอย่างพวก2จังหวะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่า จะติดน้อยนะครับเพราะอันเนี้ย สลักมันใหญ่นะครับห่วงมันก็เลยต้องใหญ่ตามนะครับ แล้วทีนี้อันนี้ผมเจียผมทำไว้แล้ว เนี่ยครับ เกียร์ เวลาเจียก็เจียมันตรงเจียเฉียงนะครับอย่าไปเจียตรง เนี่ยครับ เฉียงเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าผมมาเจียตรงมาแล้วอันนึงแล้วมันเสีย คือเวลาผมประกอบเครื่องไปแล้วเฟืองมันขบกัน แล้วมันดังมากเลยอย่างอันเนี้ยครับเนี่ยอันเนี้ยเฟืองตรงเห็นไหม เนี่ยเจียแบบเนี้ยครับ มันมีอีกตัวนึงครับที่ผมเจียเสียครับแต่อันเนี้ยยังใช้ได้อยู่นะ เนี่ยเจียตรงแบบเนี้ย คือเวลาเฟืองมันขบกันมันขบกันไปปลายนะครับมันขบไปปลายแล้วทีเนี้ยมันมี โหเสียงมันดังมากเลยครับต้องผ่าเครื่องใหม่นะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีประกอบเครื่อง125พวกเนี้ยอย่างพวกมีชักนะครับ แต่ก่อนทำ2วาล์วเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว4วาล์ว แต่ก่อนทำ2วาล์วไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่อง ลูกปืนข้างข้อพอทำ4วาล์วเข้ามาเนี่ย มันเริ่มมีปัญหาเรื่องลูกปืนข้างข้อนะครับลูกปืนจะหลวมง่ายนะครับแล้ว ใส่ไปเนี่ยแล้วเวลาเรา ยกคันเร่งหรืออะไรเงี้ยแล้วมันจะดัง นะครับดังก๊อกก๊อกก๊อก นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เลย หาวิธีทำให้ลูกปืน ไอ้ข้างข้อเนี่ยมันแน่นนะครับ เนี่ยครับมาดูวิธีทำกันนะครับ ดูอีกฝั่งเลย เนี่ยครับ คือผมจะใส่ลูกปืนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ดูดเข้า เอาแข้งเนี่ยไปแล้วก็ดูดเข้าเลยใช้เกลียว จานไฟเนี่ยครับน็อตจานไฟดูดนะครับ ดูดเข้า เนี่ยครับลูกปืนของมันฝั่งเนี้ยจริงๆแล้วมันจะต้องใส่อยู่ในข้อเหวี่ยง ทีเนี้ยเวลาเราใส่อย่างเงี้ยคือบ่า125จะเดิมๆก็เป็นนะครับบ่านอกเนี่ยครับ มันหลวม นะครับพอเวลาทำสี่วาล์วแล้วเนี่ย มันหลวมแบบของเดิมมันเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับมันดัง มันจะดังรอบเดินเบามันจะดังมากเลยนะครับบางคันก็ไม่ดังนะครับไม่ใช่ว่าดังทุกคันบางคันมันสภาพบ่ามันดีอยู่เงี้ย มันก็ไม่ดังนะครับแต่ก็ดี ทำแบบเนี้ยดีกว่าไม่ทำนะครับ ทีเนี้ยจริงๆแล้วจะต้องไปตีบ่าลูกปืนใหม่ นะครับแต่ทีเนี้ยผมว่าบ่าลูกปืนเวลาตีแล้ว บางร้านทำให้ไม่ตรงนะครับ ทำคือเหมือนกับว่าสองฝั่งมันไม่ตรงกันสองฝั่งเนี้ยถ้าไม่ตรงกันเนี่ย โอ้แบบลำบากเลยนะครับทำรถ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยใช้กระป๋องเบียร์นี่ จากการกินเบียร์ของเรานี่ครับเห็นไหมครับนิดเดียวนิดเดียว ใส่เข้าไปอย่าไปใส่เยอะนะครับใส่เยอะแล้วเดี๋ยวลูกปืนไม่หมุน ลูกปืนมันจะฝืด เห็นไหมครับเสียไว้หน่อยนึงเนี่ย ครับเนี่ยประมาณเนี้ย ที่ใส่เราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ ตีลูกปืนเข้าไปตีบ่าขอบนอกนะครับอย่าไปตีตรงกลางแล้ว ตีตรงกลางเดี๋ยวบ่าเม็ดลูกปืนมันเสียเนี่ยตีขอบนอก ที่เสียแบบนี้ครับเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยถ้ามันแน่นไปอย่าฝืนนะครับอย่าเอาออกมาใหม่แล้วก็ตัดให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับ เนี่ย วิธีของผมแบบนี้อันนี้คือวิธีเนี่ยจริงๆแล้วมาก่อนผมทำสองจังหวะเนาะพวกโนวาพวกแดดอะ แล้วคือฝั่งจานไฟของแดดนะครับ กะโนวานะครับหลวมทุกคัน นี่ครับผมใช้แบบนี้เลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นแผ่นทองเหลือง ที่มันจะมีขายตามร้านอะไรนะครับแผ่นเป็นแผ่นเหลืองๆมาตัดใส่เอานะครับมันก็ช่วยได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องมือมันไม่มี คือเครื่องมือการทำพวกโรงกลึงอะไรเงี้ย คือมันหายากนะครับก็เลยวิธีแก้ปัญหางี้พวกแดดโนวาทำได้นะครับ อันนี้คือเราแก้ปัญหาแบบ ง่ายๆเลยนะครับแล้วมันใช้ได้จริงนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะประกอบเนี่ย จะประกอบ นะครับเราต้องดูดเข้าเนี่ยต้องใส่ไป เนี่ยครับ แล้วก็ใช้แต่ผมไม่ได้ใช้แผ่นเหล็กมาวาง คือยังไงก็ได้ให้มันดูดเข้าไป ให้มันดูด เครื่องเข้าไปได้ครับ ประกอบเวลาประกอบนะครับก็หมุนค่อยหมุนค่อยหมุนค่อยหมุนเกียร์นะครับเดี๋ยวเวลามันดูดเราไม่รู้น้ำหนักมันจะงัด แล้วเสร็จแล้วลงไปเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ใช้เฟืองตัวนี้เราก็เล็ง ให้ตรงริมนะครับ เฟือง เนี่ยสันเฟืองเนี่ยเล็งให้ตรงกลางริมเลยนะครับแล้วใส่เข้าไปแล้วก็ เนี่ยครับใช้น็อตเข้ามาเนี่ย หาบูทลองแล้วก็ขัน อัดลงไป ให้พอดีที่มันอยู่นะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ อันนี้คือประกอบเครื่อง125นะครับ จะหมดปัญหาเรื่องเครื่องดังนะครับ อันนี้ผมแบบนี้ ทำมาหลายตัวนะครับบางทีเจ้าของบางคนนะก็ให้ผมไปทำบ่าลูกปืนใหม่ อันนั้นก็ได้ครับทำได้แต่ผมว่า แบบเนี้ย ใช้ได้ นะครับไม่ได้ไปแข่งขันนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเครื่องเงียบกิ๊บเลย อันนี้ที่ผมทำก็คือผมทำเครื่องเนี่ยผมทำรถผมมา คันนี้ครับผมทำใช้มาประมาณ6 เดือนละนะครับอันนี้ผมก็วิ่งไกลนะครับวิ่งกาญจนบุรีนะสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ยวิ่ง2 รอบแล้ว ก็เครื่องยังดีเดินเงียบไอ้ที่แรกเลยอ่ะปัญหาของมันอ่ะคือที่ผมทำแบบเนี้ย คือมันเดินเบาไม่ได้รถอ่ะผมก็เปลี่ยนทุกอย่างละเปลี่ยนซะจน คือมันเดินเบาแล้วมันดังก๊อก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 ผมว่ามันดังอะไรดังอะไรผมหาไม่เจอ เนี่ยนะมี ลูกปืนก็เปลี่ยนใหม่อะไรใหม่นะครับเนี่ยมีจุดเนี้ยนะครับ เนี่ย คือบ่าลูกปืนเนี่ยมันหลวม ทีนี้พอเปลี่ยนบ่าลูกปืนผมทำแบบนี้เข้าไปประกอบไปโอ้โห คือรถเนี่ยเครื่องคนละตัวเลยเดินเบาแบบเบามากๆแทบจะรอบต่ำๆเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บได้เลยครับ เนี่ยครับแล้วเวลาร้อนๆเครื่องเราจะไม่ดังนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสูตรนี้นะครับชัก7อย่างนี้นะครับ ใส่ประเกนมีเนียม ประมาณ 6-7 มิลนะครับแล้วก็ใช้โซ่สปาร์ค135ตัดออก1ข้อนะครับ โซ่สปาร์ค135นะครับตัดออก1ข้อ อันนี้เขานี่อันนี้เจ้าของก็ซื้อมาให้อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปซื้อโซ่สปาร์คนะครับมาตัดต่อใหม่ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆจะได้นำไปใช้ได้นะครับ มันใช้ได้นะครับมันไม่ได้ คือ ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ